ทุกอย่างเมืองอีสาน
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามช่อง YouTube ทุกอย่างเมืองอีสาน มื้อนี้หาอยู่หากินคือเก่าพี่น้อง มาตรงไร่ตรงนา เพราะว่าอากาศก็ยังเย็นอยู่ มื้อนี้เดี๋ยวพามางมหอยพี่น้องหอยจูบ อยู่น้ำห้วยน้ำคลองธรรมชาตินี่แหละพี่น้อง เพราะว่ามันก็ยังพอได้กินอยู่อยู่บ้านบ่ถึงขนาดว่าอึด มันห้วยมันหลายนะพี่น้องบักหอยจูบหอยลายพี่น้อง ธรรมชาติบ่แม่นหอยเลี้ยง แบบธรรมชาติอีหลีพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศพี่น้องนี่กำลังงมหอยพี่น้อง เพราะว่าเป็นถ้าหนาวนี่งมบ่ได้เด้พี่น้อง เพราะว่าตอนนี้มันยังอั่นยังบ่ทันได้หนาวพี่น้องเอ้ยอากาศมันร้อน <laughs> หอย หอยจูบหอยลายหอยขมนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยยังมีพอได้อยู่แม่นบ่บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องช่วงบ่ายตอนนี้อยู่ประมาณบ่ายบ่ายสองบ่ายสามแต่ว่าผู้เทิงโคกร้อนพี่น้อง แต่ว่าอยู่น้ำหนาวหนาวบ่เย็นเย็นแม่นบ่มือสมังพี่น้องงมหอย หากินแบบธรรมชาติพี่น้องเอ้ยสุดยอดบรรยากาศ <laughs> นี่ มันเป็นห้วยพี่น้องเอ้ยยาวหอยก็อยู่ตามธรรมชาติแบบนี้ล่ะ นี่ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง หากินแบบอีสานบ้านเราใส่หอยมาเบิ่งดูหน่วยใหญ่ปานใดโอ้อันนั้นคือหน่วยใหญ่แท้อันนั้นโอ้นี่พี่น้องนี่มีแต่รุ่นนี้แหละพี่น้องหน่วยเกลี้ยงดีเนาะแต่ว่างมได้เอาไปแช่น้ำก่อนเดะแช่น้ำจักคืนสองคืนจั่งกินบัดนี้อ่อมอ้วนบ่อ้วนอยู่บ่
อ้วนบีบก็บ่ลง
โอ้หอยอ้วนพี่น้องเอ้ยบ่แม่นหอยจ่อยเด้หอยบ้านนี้หอยอ้วนพี่น้องเอ้ย <laughs> เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์พี่น้องหอยมันก็เลยอ้วน <laughs>
ใหญ่
มีแต่หน่วยใหญ่พี่น้องเอ้ยโอ้ตาสะออนคักทางบ้านเขาเจ้ามีบ่น้อแต่ว่าทางนี้พอได้กินอยู่ มันมีหลายห้วยพี่น้องเอ้ยห้วยอ้อมบ้านห้วยใดก็พอได้กินอยู่หอยถ้าดุอยู่นาก็ห้วยพี่น้องหลายหลายหอยส่ำสิกินนี่คราวเดียวพี่น้อง
เออเออโอ้ยบ่ได้ก็ได้นะ
มีแต่หน่วยใหญ่เนาะโอ้ยนี่ล่ะพี่น้องบรรยากาศการงมหอย
อืม เดี๋ยวสลีก็มีอยู่เด้
วัสดีก็เอาโลดต้องตำบักหุ่งมันเป็นของธรรมชาติมันแซ่บอยู่แล้วอืม
อืมใหญ่เนาะ
งุ่มงุ่มในทีละสี่หน่วยหาหน่วยบ่บาทหนึ่ง
อืม
ได้บาทละสี่หน่วยหาหน่วยพี่น้องงุ่ม งุ่มปลาขนาดงุ่มหน่อยๆนี่นี่พื้นที่หน่อยๆนึงนี่เพราะว่า มันยังมีอีกหลายพี่น้องเลย เอาน้องนี่ซะก่อนนี่ โอ้ยหอยจูบหอยขม แต่หอยเลี้ยงมันก็ต่างหากเนาะนี่ธรรมชาติ
อย่างว่ามึงการ
ใส่งุ่มข้าวเดียวบ่พอสองนาทีพี่น้อง ใส่
นั่นดิได้ถ้วยหนึ่งแล้วนี่
อืม
นี่
งุ่มข้าวเดียวบ่พอสองนาที มางุ่มอีก น้องหนึ่งพี่น้องเพราะว่าน้องบางยานี่ได้ ในพละสองถ้วย แต่ว่าน้องนี่บักหอยหน่วยใหญ่พี่น้อง หน่วยใหญ่ๆ มันเป็นเป็นห้องน้ำพี่น้อง นี่ ธรรมชาติสร้าง หากินแบบธรรมชาติได้บ่หน่วยใหญ่บ่ มันเป็นห้วยพี่น้อง อันนั้นภูเขาพี่น้อง แต่ว่าจะเริ่มได้มีเสาไฟฟ้ามาเรียบร้อย หน่วยใหญ่อยู่บ่ ใส่ นี่พี่น้องหอย หน่วยใหญ่หอยน้องนี่ โอ้ย ถ้าตั้งใจงมอีหลีนี่ ได้บักคอบักไงพุ่นล่ะพี่น้องเพราะว่ามัน คนกับคนกับมางมกินอยู่เด้แต่ว่าคือว่าล่ะมันมันพอได้อยู่ได้กินเนาะมันก็บ่เบิดจักเทื่อ คลองน้อยๆปลาก็มีหอยก็มี กุ้งก็มีบ่ปลาแหลม มันเป็นถ้ำพี่น้องเลย อยู่น้ำปลาแบบนี้เนี่ยเขาเจ้ามาหากวนมันแซง เป็นมุนๆอยู่พี่น้องว่ามันหมูดุดพุ่นแล้วเขาเจ้ามาหาขุดมันแซงแต่ว่าแซ่บได้มันแซง <coughs> ออกเหนียวนุ่มเนาะโอ้ยว่ามาอยากพี่น้องหนึ่ง แซ่บแซ่บ ได้บ่อย
หน่วยหนึ่ง
คือบ่ไปงมทั้งพุ่นงมทั้งพี่พี่พี่
อ่าสุกรท่านบอก
เออทั้งพุ่นแหละมันได้
นี่คันได้ก็หน่วยใหญ่
หน่วยใหญ่บ่
แต่มันได้มันก็หน่วยใหญ่อยู่เถอะดอก
อืม
น่าจะเป็นปลาหัว
เป็น กอไผ่ป่าพี่น้องเลย มีกอไผ่ป่า ย่ำให้ย่ำหน้าเนี่ยโอ้เบิดกินพี่น้องหน่อไม้ก็ก็หน่อไม้มันหลายพี่น้องเลยกอไผ่ป่า อันนี้สงสัยเข้าเจ้าเกี่ยวเขาแล้วเสียดหน้าปังมันเป็นถ้ำพี่น้องเลย มันแซงอายุน้ำปลาน้ำท่ามแบบนี้แหละพี่น้อง ทาง ทางสารคามทางอำเภอกรมราไสก็เจ้าเหมารถมาขุดมันแซงแถวนี้แหละพี่น้อง อันนี้ก็เข้าเจ้ากำลังเฮ็ดหน้าปังมั้ง ทางเทิงเป็นสวนอ้อยพี่น้องมีภูเขาพี่น้อง ภูเขาก็อยู่ข้างๆนั่นแหละ ได้หลายบ่เต็มเล่นบ่โอ้ย น้องหน่อยๆนึงพี่น้องเลย
มือเดียวได้ไหม
บ่ นี่
มือเดียวก็ได้
น้องหน่อยๆพี่น้องให้มาเบิ่งดู โอ้ยหน่วยมีแต่หน่วยใหญ่พี่น้อง นี่ไง พวกพี่น้อง หน่วยงามๆหน่วยใหญ่ โอ้ยขนาดงมน้องน้อยๆนึงเนี่ย ว่ามีอีกหลายหนองอยู่ว่าเอาหนองนี่ซะก่อนพุ่นว่า ก็ไฟบ้านพี่น้องไงเป็นห่วยอันนี้คือท่ากระดุงเพิ่นเด้อนี่ เห็น ตั้งสองอันนี้คือท่ากระดุงเพิ่นมาตึกกระดุงอยู่บ่อนนี้เนาะ อะไรพี่น้อง ลมเย็นสบายแต่ว่าพี่น้ำมันหนาวพุ่นนะ โอ้ย ครับพี่น้องหลังจากที่ งมหอย น้องอีกน้องหนึ่งมาอันนี้เป็นน้องใหญ่พี่น้อง อันนี้ท่ากระดุงเพิ่น งมได้ อยู่น้ำฟังพี่น้องเพราะว่า น้ำอยู่นี่มันเลิก
อันนี้มาเบิ่งหอยชนิดนี้ได้แบบ
บ้านนี้บ่แม่นหอยอันหอยจูบเด้อพี่น้องบ่แม่นหอยขม เป็นหอยนบหอยนกพี่น้องเลย <coughs> หลายคักบ่
อ่ะเบิ่งนะก่อน
เนื้อเยอะ ตัวใหญ่ๆ
หอยนกพี่น้อง
เอาไปพัด
เป็นลักษณะแบบนี้ละหอยนกนี่นี่นี่
เอาไปผัด
ผัดใส่พริกแกง
เอาไปผัด คล้ายๆหอยกาบกี้พี่น้องแต่บ่แม่น
มันเป็นลายสิฮะ
เป็นหน่วยลายๆแบบนี้พี่น้อง
ตุ้ย
อันนั้นคือดี
ผัดใส่พริกแกงอร่อย
อืมเป็น
หลาย
หนองใหญ่พี่น้องเลยเขาเอิ้น เป็นหนองสาธารณะพี่น้อง น้ำก็เอานี่ละไปใส่ กำลังงุ่มพี่น้องไง
อืมปลาก็อยู่นี่
<laughs> กำลังขมักเขม้นงุ่มขนาดน้ำขี้ตมบ่
ถ้าอันนั้น
ค่ะน้องขีดต้มเหรอ
หลายพี่น้อง
มันซ้ำอยู่ในขีดต้ม
เออ มันอยู่ในขี้ตมคือหอยหอยกับกี้ล่ะพี่น้องคั่นเอา อ้วนบ่
อ้วนแล้วเนาะ
เอาไปผัดพี่น้อง
ยังไงก็อ้วน
เอาไปแช่น้ำก่อนแล้วก็ผัด
หอยจูบนะพ่อแล้วเอาหอยนี่วันนี้
หอยจูบบอกว่าพอแล้วพี่น้องพอได้อยู่ได้กินแล้วหอยจูบ
ลงเรือคงหน่วยใหญ่เลย
ของนี่เต็มพี่น้องของนี่ <laughs>
เปิดเบิ่งแม่
อืม
เนี่ย
<coughs> อืม
เนี่ยแต่แอวพี่น้องละเข็ด
แต่ว่าใส่ใส่พลังงานแอวจักหน่อยเพราะว่าก้ม
แก๊ก ของดาบจูปูน
นี่ <laughs> โอ้ เซียนงมพี่น้อง
เสียงงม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 
ใส่ถุงโอ้
นี่นะเต็มของเลยได้เนี่ยนะ
งมเลยค่ะกระดุม
เต็มของแล้วอันนั้นนะ เบิ่งดูในของนี่ พอแล้วบอก หอยนกก็หอยจุ
เอาหัวนกหัวนกเอาหลายๆเพราะ
นี่พี่น้อง
เออ
ว่า
นี่นี่นี่
มันน้อยๆมันพัดเลย
บ่ต้องเอียงบ่ต้องเอียง
เออ
เออ หอยจูบกับหอยนกพี่น้องเลย ได้สองหอยมื้อนี้
หาบเมื่อไหวละหลาย นัก ท้ายขึ้นไปนี่
ปลาก็พอได้อยู่ได้กินพี่น้องเลย ถ้าน้ำขุ่นๆแบบนี้ปลานี่ห่วยหลายแหล้วพี่น้อง เบิ่งน้ำมันติงมันมันมันบ่นิ่งน้ำมันติงตลอดแสดงว่าปลาหลายพี่น้อง
นี่แต่ทากระดุมขึ้น
บ่ได้งมเอาบริเวณกว้างเลยเอาในแคบๆพี่น้องเอ้ย เอาส่ำนี้แหละนี่ คล้ายๆหอยกับกี้เอาไปผัดนี่แซ่บพี่น้อง
แค่ตัวหอยกะกี้ หอยหอย
หอยนก
ทะเลอีสานล่ะนี่เนาะ
บรรยากาศโอ้ย ประมาณเวลาก็ประมาณบ่ายสามโมงแลงพี่น้องในช่วง
สามโมงแรงเลย
นั่นแหละ
เอาหอยนก
เอาหอยนกสักก่อน ขนาดมันเข่ากลับนะนะ
จกเอาจกเอาพี่น้องหาง่ายๆ
มันเป็นหลีบเป็นหลีบอยู่
จกมือขึ้น
หาง่ายพี่น้องจกเอาจกเอาเลย
นี่นะ มีคนในใต้ทากระดุม
ใน
อืม
ในประโยชน์
นั่นน่ะ
เนี่ยอันนี้ท่ากระดูกมันได้พี่น้องนี่แต่
น่ะตัวใหญ่ ตัวใหญ่
อืม
ถ้าคุณมีหอยจูบมานะ
เจ้า มีหอยกับพี่ โอ้ยของคนนี้ <laughs> ได้หลายแท้ มันเป็นซ่านเป็นเลย
ของหาอยู่หากิน อีสานบ้านเฮาถ้าขยันนี่บ่อดตายพี่น้อง บ้านเฮาพอได้อยู่ได้กินอยู่เด้
นั่นน่ะมันเข่ากลับ
ทางก็ไปง่ายมาคล่องพี่น้อง ครับพี่น้องหลังจากที่ สิเมื่อแล้วพี่น้องมันค่ำแล้ว ก็ได้อยู่พี่น้องร่วมกัน
อืม
ทั้งหอยนกทั้งหอย จูบพี่น้องเลยอันนี้
น้ำมือเพิ่นน่ะ
เต็มถุงพี่น้องโอ้หนักเติบอันนี้ก็อันนี้ก็แม่นพี่น้อง คนละถุง คนละถุงละถุงพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินอยู่เด้ หอยนกเอาไปพัดอันนี้หอยขมหอยจูบบ้านเฮาพี่น้อง เป็นบรรยากาศยามมื้อแลงหลังจากที่ ขึ้นมาแล้วก็สิเมื่อพี่น้อง หนาวบ่
ได้เลยหนาว
หนาวสั่น <laughs> ข่อยคือฮ้อนเนาะข่อยอยู่เทิงโคกข่อยคือฮ้อนเนาะ
ซื่อๆบ่นั่น
มันมีไออุ่น
ครับพี่น้องหลังจากที่งมหอยแล้วก็สิเมื่อ ก็อย่าลืมฝากพี่น้องกดติดตามช่อง YouTube ทุกอย่างเมืองอีสานนะพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
โหผู้เด็กเมื่อโหน
ใช่เอา